เดี๋ยวทางรักบ้านของเรานะครับ จะพาคุณลูกค้านะครับ ไปชมภายในตัวบ้านหลังนี้กันนะครับ โดยบ้านหลังนี้นะครับ จะเป็นทาวน์เฮ้าส์ แบบ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำมีส่วนครัวต่อเติมนะครับ แล้วก็มี 1 ที่จอดรถ อันนี้คือบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับเป็นหน้าปากซอยนะครับ โดยหมู่บ้านปิยานะครับ จะเป็นหมู่บ้านแบบเปิด สามารถเข้าออกได้นะครับ ตลอด ก็ตรงนี้ทำเลดีนะครับ เพื่อนบ้านนี่ก็จะมี หลายหลังนะครับ ตรงนี้สามารถเปิดทำธุรกิจต่างๆได้นะครับ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านเปิด จะทำออฟฟิศหรือว่าโฮมออฟฟิศก็ได้นะครับสำหรับบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวบ้านกันนะครับ คือตัวบ้านเนี่ยทางเข้าเราก็จะพบกับโรงจอดรถ โรงจอดรถสามารถจอดรถได้1คันนะครับ สบายๆ แล้วก็สามารถจอดรถด้านข้างได้อีก เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวพื้นนี่ปูกระเบื้องให้ใหม่เป็นกันลื่น ทาสีประตูรั้วให้ใหม่นะครับ สามารถเปิดออกเป็นแบบ 4 บานนะครับ เปิดแล้วพับข้างละ2นะครับ เป็นโทนสีดำนะครับ บ้านออกดูโมเดิร์นหน่อยนะครับ จะทาสีขาวตัดกับสีเทาเข้มนะครับ สำหรับหลังนี้ ในส่วนของโรงจอดรถนะครับ ก็พื้นที่กว้างนะครับนี่ โดยบ้านหลังนี้นะครับ ดังหน้ากว้างเนี่ยจะกว้าง 4 เมตร นี่ครับ ก็ ถือว่ากว้างใช้ได้นะครับ ในส่วนของหน้าบ้านก็จะมีก๊อกน้ำให้ มีปลั๊กไฟให้ 1 จุด แล้วก็ เมื่อมองไปด้านหน้านะครับ เราจะพบกับ นี่หลังคานะครับ เรามีการต่อเติมหลังคาให้พร้อมกับติดไฟดาวไลท์ให้อีก 4 จุดเลยนะครับ นี่ครับ 4 จุดเลย ก็ครบๆนะครับ ส่วนของโรงจอดรถนะครับ ก็จะติดโคมไฟซาลาเปาให้นะครับ นี่ ซาลาเปาให้ ก็ตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับ เวลากลางคืนสว่างแน่นอน เดี๋ยวเราจะพาเข้าในตัวบ้านไปดูในตัวบ้านกันนะครับ ว่าการรีโนเวทของเราเนี่ยรีโนเวทแล้วน่าอยู่มากๆนะครับ ต้องบอกครับหลังนี้ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ติดต่อให้กับ ไปที่คุณนกนะครับ ทั้งไลน์ต่างๆนะครับ ตัวประตูด้านหน้านะครับ จะเป็นกระจกบานใหญ่แบบบานสไลด์ออกข้างข้างละ1บานนะครับ สไลด์ออกซ้ายขวา ตัวกระจกนะครับจะเป็นสีเขียวตัดแสง เฟรมจะเป็นสีดำออกโมเดิร์นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ของด้านในบ้านนะครับ ตัวโถงเนี่ยก็จะปูกระเบื้องแกรนิโต้ให้อย่างกว้างนะครับ ก็เปิดไฟ เห็นไหมครับจะมีฝ้าหลุมให้นะครับแล้วก็จะมีไฟดาวไลท์ให้หลายจุดเลยนะครับเรียกว่าสว่าง ตัวพื้นเนี่ยจะปูด้วย กระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับ นี่โทนสีขาว ก็สามารถตั้งตัวโซฟาตัวใหญ่ๆได้นะครับ มุมนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเลือกเป็น มุมนี้ก็ได้แล้วก็มีปลั๊กให้ นะครับตรงนี้มีปลั๊กด้านล่าง1จุด ที่กำแพงตรงนี้1จุดเรียกว่าถ้าติดทีวีตรงนี้ก็ได้แล้วก็จะมีสวิตช์ไฟควบคุมพอเราเข้ามาเราจะพบกับสวิตช์ไฟ5ดวงคุมไฟนะครับ5จุดอยู่ตรงนี้นะครับก็ใกล้มือ เวลาผมเข้ามาเนี่ยก็คือชั้นล่างเนี่ยรู้สึกถึงความโปร่ง นะครับก็คือเย็น มากๆทางห้องด้านใต้บันไดนี้จะเป็นห้องเก็บของนะครับส่วนห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ตรงนู้น ก็ใครถือเรื่องฮวงจุ้ยห้องน้ำใต้บันไดนะครับหายห่วงเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยชั้นล่างไม่ได้อยู่ใต้บันได เดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บของกว้างๆที่อยู่ใต้บันไดกันนะครับ ในส่วนของห้องเก็บของใต้บันไดเราก็จะพบกับเมนนะครับตัวเมนเบรกเกอร์จะอยู่ที่นี่นะครับ มีการควบคุมไฟทั้งบ้านเนี่ยอยู่ที่นี่ แล้วก็มีไฟให้1ดวงนะครับสำหรับห้องเก็บของใต้บันได ทางด้านซ้ายมือเราจะเจอบันไดทางขึ้นไปชั้น2นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพาดูห้องน้ำกันก่อน ห้องน้ำอย่างสวยอะคุณลูกค้า เห็นไหมครับลายกระเบื้องนะครับเป็นเล่นสีสลับขาวดำแล้วก็มีไฟดาวไลท์ให้1ดวงพร้อมกับสุขภัณฑ์ ครบนะครับมีทั้งอ่างล้างหน้า กระจกนะครับ แล้วก็สุขภัณฑ์สายฉีดชำระล้าง มี ฝักบัวให้นะครับเป็นฝักบัวสแตนเลสงานดีนะครับที่เหลือคุณลูกค้าแค่ติดเครื่องทำน้ำอุ่นเองถ้าต้องการนะครับและส่วนในส่วนของพื้นเนี่ย นี่ ห้องน้ำดูโมเดิร์นนะครับแล้วก็สะอาดทำใหม่ทั้ง ตัว ประตูด้วยนะครับประตูก็มีช่องระบายอากาศให้พื้นกระเบื้องเนี่ยจะเป็นกันลื่นนะครับอย่างดีเอามือลูบไปนะครับสากมากๆ นี่ห้องน้ำชั้น2นะครับเดี๋ยวจะพามาดูห้องครัวนะครับ ทางด้านประตูห้องครัวเนี่ยจะใช้กระจกเหมือนกับประตูหน้าบานใหญ่แต่เล็กย่อมๆกว่านิดนึง เปิดสไลด์ได้ทั้งสองฝั่งทำให้เลือกฝั่งได้ นะครับนี่ ฝั่งนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เราจะเลือกเปิดฝั่งนี้ก็ได้ สามารถสไลด์ได้2ฝั่งนะครับสำหรับประตูครัวก็ระบายอากาศดีมากๆแล้วก็มีปลั๊ก ก่อนเข้าประตูครัวอีกหนึ่งที่นะครับ ครัวกันนะครับต้องบอกคุณลูกค้าว่าเข้ามาแล้วว้าวมากๆเพราะว่าครัวเนี่ยออกไปในทางสไตล์โมเดิร์น นี่ครับ ใช้โทนสีขาวดำ เคาน์เตอร์นะครับเป็นตัว L มีซิงค์ล้างจานให้เรียบร้อยและมี ตัวที่เก็บของที่เป็นบานซิงค์ปิดเปิดเนี่ย2ช่อง ใหญ่ๆแล้วก็มีพื้นที่ใต้ เคาน์เตอร์โปร่งๆอีกหนึ่งที่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ข้างใต้กัน ในส่วนข้างใต้นี่คือทำงานเรียบร้อยเก็บงานเรียบร้อยมากๆนะฮะเพราะว่าปูกระเบื้องให้เรียบร้อยปกติบางที่ไม่ได้ปู และเลือกปูสีเดียวกับพื้นด้วยแสดงว่าปูพร้อมกัน ไปดูอีกช่องนะฮะ ห้องนี้ก็เหมือนกันนะครับกว้างๆห้องนี้กว้างมาก นี่ครับกว้างมาก นี่กว้างกว่าห้องเมื่อกี้เนื่องจากตรงนี้ในส่วนยาวกว่านะครับ ทางด้าน เคาน์เตอร์เนี่ยจะปลูกกำแพงขึ้นมาสูงประมาณ1 เมตรนะฮะ แล้วที่สำคัญตรงนี้จะมีช่องระบายอากาศถึง2ช่อง หลังครัว สามารถเปิดได้นะครับเป็นบานสไลด์ ด้านหลังเนี่ยไม่ติดกับใครนะครับจะเป็น พื้นที่ว่างเปล่าถ้าเปิดก็คือลมโฟมากๆแต่ว่าอาจจะต้องใส่เหล็กดัดสักหน่อยนะครับ และในส่วนของห้องครัวเนี่ยก็จะมีดาวไลท์ให้2ดวงนะฮะ ในส่วนของห้องครัวก็ยังขาดตัวดูดควันนะครับคุณลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อมาติดได้ทางเราเดินปลั๊กให้แล้ว ตรงนี้มีปลั๊ก1ที่ ก็ในส่วนนี้สามารถตั้งหม้อหุงข้าว หม้ออบลมร้อนเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้นะครับ นี่ที่สำคัญเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเอาไว้วางเตาแก๊สนะครับเขาได้คิดไว้แล้วว่าเจาะรูให้หรือว่าร้อยสายไฟให้แล้วนะครับมี2จุดนะครับหรือจะวางตรงนี้ก็ได้นี่ครับ เห็นไหมครับร้อยสายแก๊สขึ้นมาได้สามารถวางเตาแก๊สได้ ก็ห้องครัวกว้างนะฮะ นี่มีก๊อกให้1ก๊อกแล้วก็มี ปลั๊กไปเสร็จแล้วในครัวเนี่ยจะมีปลั๊ก2ที่นะฮะก็คือตรงนี้ที่หนึ่งตรงประตู แล้วก็ตรงเหนือเคาน์เตอร์อีกที่หนึ่ง ก็ห้องครัวโปร่งนะสูงประมาณ น่าจะราวๆทางฝั่งสูงเนี่ยน่าจะราวๆ3 เมตรเลยฝั่งนี้อาจจะ2 เมตร 2 เมตร 80นะครับย่อมๆหน่อยแต่ว่าโปร่งมากๆระบายอากาศดีนะครับไม่อับเลยตรงนี้ ถือว่าแม่บ้านชอบแน่นอนนะครับห้องครัวสไตล์โมเดิร์น เดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้าไปดูชั้น 2 กันนะฮะว่าชั้น 2 เนี่ย มีอะไรบ้างอย่างที่เกริ่นๆไว้ก็คือชั้น 2 เนี่ยมีแบบ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำด้านล่างห้องเท่ากับห้องบนเนี่ยจะมี 1 ห้องน้ำนะฮะ เดี๋ยวขึ้นกันในส่วนของบันไดก็จะเป็นราว ให้ พื้นบันไดเนี่ยก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มออกน้ำตาลเลยนะฮะ พื้นก็ปูกระเบื้องเหมือนกับด้านล่างเป็นโทนสีขาว ในส่วนนี้จะมีสวิตช์ไฟควบคุมอยู่ตรงนี้โถงบันไดเราจะ นี่ครับเราจะมีไฟโถงบันไดให้1ดวงสวยๆนะครับคือดวงนี้ แล้วก็จะมีไฟดาวไลท์เหนือห้องต่างๆเวลากลางคืนนะฮะ อาจจะก้องๆนิดนึงนะครับคุณลูกค้าเพราะว่าบ้านยังใหม่อยู่นะครับ พอเราขึ้นมาจากบันไดเนี่ยเราจะพบกับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นห้อง master คือห้องใหญ่สุดนะฮะแล้วก็ ถัดมาด้านซ้ายมือเวลาเราขึ้นมาจะเจออีกห้องนึง แล้วก็จะเจอประตูห้องน้ำอยู่ระหว่างห้องที่1ประตูห้องน้ำจะอยู่ระหว่างห้องที่2กับห้องที่3นะฮะ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชม ห้องใหญ่สุดกันก่อนนะฮะ อ๋อห้องที่2เนี่ยครับจะมีกระจก อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่จะทำชั้น2เป็นห้องพระ ห้องนี้ทำห้องพระได้นะฮะ หรือว่าจะทำห้องนอนก็ได้ก็ติด ผ้าม่านซะหน่อย เดี๋ยวไปดูห้อง master กัน นี่ในส่วนของห้อง master นะครับจะเป็นห้องที่ใหญ่สุดก็คือใหญ่มากๆห้องนี้ นี่ จะปูพื้นด้วย แกรนิโต้แผ่นใหญ่นะฮะแล้วก็จะมีปลั๊กไฟด้านล่างให้หลายจุดตัวห้องเนี่ยจะโทนสีขาว ตัดกับเฟรม กระจกนะครับที่เป็น ประตูออกระเบียง ไฮไลท์ของหลังนี้นะครับในหมู่บ้านปิยะเนี่ยมีประตูมีระเบียงให้นะครับสำหรับหลังนี้ระเบียงกว้างนะฮะ ห้องใหญ่จะมีไฟดาวไลท์ให้ทั้งหมด4ดวง เดี๋ยวเราพาไปดูที่ระเบียงกันตรงระเบียงนี่คือสวยมากๆประตูเป็นสไลด์เหมือนกันนะครับเราใส่ประตูสไลด์ให้ อันนี้คือระเบียงนะครับเดี๋ยวเราจะพา คุณลูกค้าออกไปดูระเบียงกันและเห็นวิวเพื่อนบ้านกัน นะครับ คือระเบียงกว้างมากนะครับคุณลูกค้าแล้วก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อย ก็จะเห็นวิวถนน นี่คุณลูกค้า ในส่วนของระเบียงนะครับก็จะมีราวลูกกรงให้ทาโทนสีดำปูกระเบื้องให้ใหม่ แล้วก็ทำ หลังคาให้ติดไฟดาวไลท์ให้2ดวง นะฮะ แล้วก็สามารถนั่งมอง ไปที่ถนนได้วิวดีมากฮะ นี่ อันนี้เป็นด้านหน้าออกถนนบ้านกล้วยไทรน้อยนะครับ ตรงนี้จะไปท้ายหมู่บ้านอีกทีหนึ่ง ในส่วนของบ้านเราเนี่ยเข้าจาก หน้าหมู่บ้านมาไม่ลึกนะฮะเข้ามานิดเดียว เดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้านะครับไปชมห้องที่2กันที่มีหน้าต่างภายใน ในส่วนนี้นะครับคุณลูกค้าสามารถทำห้องพระได้นี่เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันฮะ ห้องที่2ห้องที่2จะ ถ้าวางเตียงก็ได้ประมาณ นะครับน่าจะได้5ฟุตนะครับถือว่าใหญ่อยู่นะฮะ แต่ว่า สามารถทำห้องพระได้นะครับถ้าไม่ทำเป็นห้องนอนหรือว่าจะทำเป็นห้องนอนก็ได้ ก็ในส่วนนี้จะมีหน้าต่างกระจกบานใหญ่อยู่ แล้วก็ติดไฟดาวไลท์ให้ทั้งหมด4ดวงนะฮะคุณลูกค้ามีปลั๊กไฟให้เรียบร้อย นี่ปลั๊กไฟ ทำสีให้ใหม่หมดแล้วนะคะถือว่างานดีมากๆสำหรับห้องนี้ ห้องนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องที่3กันก่อนจะมาดูห้องน้ำชั้น2นะครับ นี่ผมชอบโคมไฟมากๆนี่ ออกส้มๆนะฮะนี่ โถงบันไดนี่ส่วนโถงบันไดนะ เดี๋ยวไปดูห้องนะไปดูห้องนอนเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอน เดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้านะครับมาดูห้องนอนที่3กันนะฮะ ห้องนอนที่3นี่เป็นไงคุณลูกค้าห้องนอนที่3เนี่ยเย็นอยู่หลังบ้านนะ นี่ มีหน้าต่างกระจกบานใหญ่ให้ พื้น ปูด้วยแกรนิโต้สีขาวสะอาดโปร่งตามากๆติดไฟดาวไลท์ให้ทั้งหมด4ดวงทำฝ้าให้ใหม่รีโนเวทใหม่ทั้งหลังพร้อมเข้าอยู่ เข้ามาเราก็จะพบกับ สวิตช์ไฟพร้อมปลั๊กไฟ นี่ครับปลั๊กไฟจุดที่1นะครับ จุดที่2นี่ต้องบอกคุณลูกค้านะครับเดี๋ยวจะให้ดูวิวหลังบ้านกันที่ผมบอกเมื่อกี้เกริ่นๆนะครับว่า หลังบ้านห้องที่3รับลมดีมากแล้วก็ไม่ติดกับใครเป็นที่ที่โล่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับคุณลูกค้านี่คือวิวหลังบ้านของหมู่บ้านปิยะวรารมย์หลังนี้ มีพื้นที่ทั้งหมด16ตารางวา3ห้องนอน2ห้องน้ำ มีห้องโถงจอดรถได้1คันเข้าได้เต็มคันนะฮะแล้วก็ มีห้องครัวพร้อมเคาน์เตอร์ย้ายเข้าอยู่ได้ทันที อันนี้คือวิวหลังบ้านนะฮะของห้องนอนที่3และบอกเลยว่าโปร่งเย็นมากผมชอบมากๆห้องนี้ นี่ ก็สามารถตั้งเตียงได้มีทีวีได้เป็นห้องนอนที่น่าอยู่สำหรับหลังนี้ฮะ ห้องนอนที่3หากคุณลูก ค้านะครับสนใจบ้านหลังนี้ซึ่งอยู่ในซอยปิยวรารมย์และอยู่ในเส้นเมน แล้วจะทำบ้านพักอาศัยหรือจะทำโฮมออฟฟิศก็ได้สำหรับหลังนี้เป็นหมู่บ้านเปิด มีคนสัญจรผ่านหน้าบ้านตลอด สามารถเปิดโฮมออฟฟิศได้หลังนี้ก็คือเปิดออฟฟิศได้อยู่พักอาศัยได้ ไม่แพงเลยนะครับสำหรับหลังนี้ นี่ หากใครสนใจนะครับคุณลูกค้าสามารถติดต่อได้ที่เบอร์คุณนกหรือทักมาในไลน์ก็ได้นะครับแล้วก็นัดวันเวลาที่ตรงกันนัดมาชมบ้าน ได้เลยนะครับนี่ ส่วนในวันนี้ก็ต้องจากลากันแค่นี้นะครับ หากใครสนใจอย่าลืมนะครับก่อนที่คนอื่นจะจับจองไปสำหรับปิยะที่รีโนเวทในสไตล์โมเดิร์น หลังนี้นะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ สวยมาก วิวดีหลังบ้านไม่ติดกับใครหาไม่ได้แล้ว ในวันนี้ต้องจากลาไปก่อนนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่คือในส่วนของห้องน้ำชั้น2นะครับ ห้องน้ำชั้น2เนี่ยใหญ่กว่าชั้น1มีสุขภัณฑ์ให้พร้อมอ่างล้างหน้าโถ กระจกแล้วก็ตัว ฝักบัวทางด้านนี้นะฮะ นี่ ก็ออกโทนเดียวกับชั้น2นะครับชั้นล่าง ตัวชั้น2เนี่ยออกโทนเดียวกันมีไฟดาวไลท์ให้ทั้งหมด